สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
มือก็มา
พอกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องพอกันในวันที่สิบเก้าตุลาสองพันยี่สิบห้า
เดี๋ยวลังขอลมหน่อยสิขอลมหน่อย
วันนี้พากันมัดเข่าแต่เช้าๆเลยพี่น้องมามัดเข่าตั้งแต่
ขอลมนะ
ระวังมีของแถมมานำเลยล่ะ
สบายดีป่ะลูก
หกโมงแลงพี่น้อง
เอาลมมากก็จะเอาวนมานำเด้อ
ตีห้าครึ่งเขยหล่าลงมานะ แต่ทีมงานเขาลงมาหกโมงเดินกันสามสิบนาทีเนาะ แต่เช้าก็มีลุงแท็กมามัดนำแน่ สามสี่ให้ วันนี้สิลุยให้หมดเลยพี่น้องสิมัดให้หมดทุก
ลูกก็แบ่งไอ้ก้อน
ทุกให้เลยคัน ฝนบ่มาก่อนเนาะเมื่อวานนี้ฝนมาใส่เฮา
จะมัดหนาเกินไปกลวนไม่แห้ง
แม่นลุงบ่ต้องเอามัดใหญ่ดอก
เอาแค่พอดีพอดีเลย
สบายดีพี่น้อง
โดย
เพราะข้าวเรามันยังเปียกอยู่
ข้าวเฮามันยังเปียกอยู่ยามมันบ่แห้ง
ครับหนาเกิน
อือ พอดีพองามนะ
ครับพอดีฟ้อนนะ
โดย
พอดีกลับได้ทำงานมันไม่ได้ด้วย
อืม
ก่อนสบายดีป่าลุง
ข้าวมันยังบ่แห้งพี่น้องแต่ว่าผ้ามัดไว้ เขาว่ามื้อนี้ฝนสิมาตอนเที่ยง ข้าวมัดเผาคนเนาะ
มีเงินไปซื้อน้ำต้มมากินเลยนะ
ก็ มัดก็ไว้เตออยู่เนาะเนาะมันหลายคนเนาะลุงเนาะ
ครับแป๊บเดียวหลายคน
แล้วเออมันเป็นพรเด้เนาะมันไว้ก็เกี่ยว
ว่าจะเป็นตัดเป็นงานงอกนะนี่
เออคันตัดนะโอ้ยอยาก สละอ้อมย่อมโลด
จะหุบได้แต่ทีละมัดอย่างนี้นะหุบเอาหุบเอางี้มันก็เดินหน้าไปได้เยอะกว่างี้นะ
โดยเดินหลายคนอันนี้คนละแถวเลยเนาะ เอาคนละแถวเลยเด้อ
ถ้าเป็นข้าวตัดไปนี่อยู่ที่เดิมนั่นนี่
เออเลือกเอาคนละแถวแถวใดแล้วแล้วก็ขามโลด
น่าที่อ้วนหมานี่แล้วบอก
เออ <laughs> คนละแถวโลด
ฮะ
<laughs> แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็โชคดีไป
นี่นี่เซลที่นี่นี่ของหลังเซลกลาง
เนี่ยลุงเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs>
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
อ้าว
สองพ่อนบ่
สองคน เอาข้ามนะ
นี่เด้แถวไอ้ว่อนกับไอ้โน่เด้ปีนหลังปีนหน้าใช่กันนี่
ข้ามนาใหม่เลยกันนะ
อ่า คนละแถวละแถวไปเลย
ถ้าเราก็ถือว่าโอเค
ไปใส่คอสองคนนะไป
ลงมาทางนี้
อืมทางนี้นะพรเขาเป็นพรเขาเป็นเขาเนี่ย
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
อันนี้มันยังเปียกอยู่เลยนะนี่
เปียกลุง ทีแรกตัวนี้เขาเกี่ยวตั้งแต่ เกี่ยวมือนี้อันนี้เกี่ยวมือวันเสาร์วานนี้อันนี้ห้องตัวเทิงพูนพวกเขาเกี่ยววานนี่นะ
แดดสักนิดหน่อยสักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงหนึ่งก็โอเคแล้วมั้งดูก่อนพอจะมัดเสร็จมันก็เกือบแห้ง
โดย เขาเกี่ยวตัวนี้ เกี่ยวอันมาตัวนี้ไปชุดแล้วก็จังเกี่ยวขึ้นให้เทิง
ไหน
เด้ให้เทิงเขายังบ่ได้มัด
อ้าว
ให้เทิงนะแต่ว่านอันแต่มือซื้อได้ให้เทิง
อืม
อันนี้ตอนเช้าว่านนี่นี่
บอก
โดย
พอจะว่ามันยังชื้นอยู่
เออ ก็ช่างก็ขึ้นให้เทิงก่อนก็ได้
เออเสร็จงานนี้จะได้ไล่ไปที่ก่อนเลย
อ่าอ่ามันสุดโลดเนาะ
เดี๋ยวมัน มันจะหลงกัน
โดยเอามันสุดโลด
แล้วก็ไปทางนู้นเสร็จแล้วก็ลงมานี่
โดย
มันจะได้ไหมนั่น
สุดแล้วไอ้หลังเอาสุดแล้ว
อ๋อแล้ว
<laughs> ทีมงานวัยรุ่นเฮาพี่น้อง
โอ้ดูเนี่ยพักขึ้นขึ้นแนวนั้นก่อนเมื่อกี้ไปรุด
เออค่ะนะขยะมัดโลดลุงเอ้ยแนวใดมื้อนี้เฮาก็มัดหมด คันพ้นบ่ตกนะ
ว่านี่นะคำมันรอ
ทีมงานหาวัยรุ่นหกวัยรุ่นเนาะลุงเนาะ
ครับ
หกรุ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
งานสายจวดครับ
ทีมงานสายจวด สายจวดสายจวดพี่น้อง มัดเข่าอยู่กับบ้านนาโมงพี่น้องเมือง ไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาวเนาะที่เฮามัดเข่ากันนี่เด้ล่มมาเลยล่มมาเลย ล่มมาแล้วใครแน่
ครับมาเลย รถกระเด้าห้องครับมาเลย
แล้วลุงแรงก็สูบปลาจากไหนก็ได้ปลาเยอะบางวัน
ชู จัก ในให้หน้าเราติ
เอ๊ะว่าน้องเขาตรงไหนน้องนาเขา
ในให้หน้าเราแล้ว มันน่าสิมีตุกลูกแบบหน้าเฮาอันเด้
เป็นแอ่งงั้นบ่
เออเป็นแอ่งกระทะ
รถจิ้วเขาขับมาเลย รถโต้เขาผ่านมาเลยหมู่ รถท่านนี่วินี่แน่เรื่องเรือเนี่ยเปิดเปิด
ว่านี่มัดได้ ประมาณเจ็ดแปดไร่นี่แหละ แล้วก็กู้ กู้บ่หมดซ้ำพ้นมาก่อน มื้อนี้ก็ลุยใหม่พี่น้อง มื้อนี้มาแต่เช้าเลยเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวมาแต่เช้าๆกันเลย
เพราะเรามัดตั้งแต่ข้าวยังไม่แห้งเวลาเรารวบไปมันสวย
โดย
หัวมันไม่โป
แม่น
มันไม่บานเนี่ย
เออ
ที่เรารัดสามารถรัดหัวมันได้มันก็โอเค
มันมัดง่ายได้แต่ว่าย่านแต่ทั้งตอกนะย่านมันบ่แห้งเท่านั้น
ครับแล้วมัน ใช่
แต่ว่ามันมัดง่ายมันมันนุ่มเด้เพื่องมันนุ่ม โดยเพื่องมันนิ่ม
ไม่ไม่บานด้วยมันรัดมันสวยกว่า
โดย
บ่เอกบ่มีเขาเงาม่วง รถไฟของร้านน่ะก็แต่งกันแล้วก็ จริงๆ
นี่ถ้าที่ถ้าขนาดนี้กำลังดีนั่นน่ะ
เขางามเนาะลุง
ครับ ทำได้อย่างนี้ตลอดมันก็โอเค
โอ้คันได้แนวนี้คู่ให้มันก็ว่านคู่ปีแล้ว
ครับ นี่เหมือนที่นาที่นาไหนนานี่สองนาสามนา
ซุ่มลุมนี่ถือว่าโอเคอยู่
ครับ แต่มาเสียครึ่งเดียวที่ว่ายากนะ
มัน ทางพูนแหละ หญ้าหลายที่สุด
ตอนนั้นนะติดกับหนองแทนที่น้ำไหลมาแทนที่มันจะสวยกว่า
แม่นบ่แล้วผัดบ่สวย
แต่ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ตรงมุมนี้ทางนี้เฉยเลย
อืม
คิดว่าไกลน้ำเฉยเลยคิดว่านาทางนี้มันลึกกว่าเนาะ
อืมผมว่าทางนี้มันต่ำกว่าทางนั้นมันสูงกว่าเด้
ครับ
เลี้ยวเบิ่งก็ได้
มันเป็นโนนเนาะ
เออมันเป็นโนน
เพราะนาตอนนี้มันก็
มันต่ำมันมันแต่พุ่นโนนมันค่อยมาทางพี่นะอันหน้าน่ะ
มันต่ำ เพราะแต่มันมาสวยมันทางนี้เลยงั้น
อ่า
ครึ่งหนึ่งลงมาทางนี้มันก็โอเคยังดี
ได้เครื่องต่อเครื่อง
ครับเพราะมันก็โอเคนะ
อืมสิให้มันงามคู่ให้มันก็บ่ได้เด้เนาะ
ครับไม่เหมือนนาของเขาเด้เขามีปุ๋ยเขา
เต็มที่
ใช่
นาเฮาบ่ได้มีขี้งัวขี้ควายเลย
อืม
อาศัยแต่เต้าเฟืองเลยเฮ็ดปุ๋ยปีหน้าก็ได้
ใช่ เพราะเราไม่เคยได้เอา
คันงัวควายบ่กินหมด
เราไม่ได้เอาวัวควายมาปลูกเด้มันก็เลยนะ
อืม แต่ยามแล้งงัวควายเขาเจ้าเต็มเลยแถวนี้
เดี๋ยวดีอย่างหนึ่งแม่เรามัดปุ๊บหมากมันไม่ตก เพราะว่ามันเหนียวพอดี
โด มันยังเหนียวมันยังบ่หลุดเนาะ
ใช่เพราะเราเกี่ยวตอนที่ข้าวกำลังพอดีเต็มเม็ด
แม่นกำลังกำลังสุกพอดี
ใช่
บ่ถึงว่ากรอบ
นี่ขนาดหยิกแค่จะไม่ไม่ขึ้นเลย
แสดงว่าเหนียวนึบ
นี่ไม่ว่าแสดงว่าข้าวยังใช้ได้อยู่
อืมคันแม่นไปพลาดนี่ตีอยู่หมดมือก็บ่หลอน
อืม นะขนาดหยิกขนาดนี้แทบจะไม่ขึ้นนี่
อืม
นี่เห็นไหม
แสดงว่าของแท้ลุงเอ้ย
เป็นยังเป็นใยอยู่ยังไม่ขึ้นเลย
ยังอันนั้นอยู่เนาะ
ยังเหนียวตึ๊บอยู่เลยนี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ย
นี่
ชิมดูลุง
ยังเหนียวยังขาวจุอยู่เลยว่าไม่มีการหักนะพี่น้องนี่
เออยังงามๆเลยเนาะ ยังเป็นน้ำนมอยู่เนาะ
ครับยังเป็นเน็บเป็นเต็มเม็ดเลย
อ่า มันยังบ่ได้ใส่
ครับยังนิ่มอยู่ ยังเหนียวตึ๊บอยู่เลย
ยังมีรสชาติอยู่บ่
ยังเหนียวยังหวานอยู่ครับ
อ่าโอเค
แต่ว่าโอเค
สวยงาม
ถ้างั้นปนี้แม่ดูอะร่วงหมดแล้วเนี่ยถ้ากรอบเกินเห็นไหม อันนี้ก็กำลังพอดีเลย
แม่น อันนี้เขย่าแนวใดก็บ่ติง
รับรองของแท้
บ่มีหล่นจักเม็ด
ไม่มีหล่นสักเม็ดเลยไหมเนี่ย
อ่า คักๆๆ
ถ้ามันได้อย่างนี้ก็โอเค
แถวนี้ข้าวงามอยู่
ครับ
มันบ่มีอันหยาก็มัน
แต่เราก็เอาเยอะไม่ได้มัดไปกลัวมันไม่แห้ง
แม่น
เอาแค่พอดีพอดีก่อน
โดยแต่เออเริ่มสวายมาแล้วไคแน่เนาะเริ่มมีอันลมมาแล้ว
ครับทั้งลมทั้งแดดเริ่มมา
มีลมมาแล้วไคแน่
แล้วเราก็ได้เวลาแต่ครึ่งวันนะ ถ้าได้เงี้ยหมากมันเต็มอย่างเงี้ยโอเคนี่ ในขนาดสลัดแล้วยังไม่มีการร่วงเลย
โดย แม่นบ่ร่วงดอกลุงมัน มันยังเหนียวอยู่
ครับ
ข้าวพันธุ์คุมื้อนี้มันพันธุ์เหนียวได้มันบ่พอยคือแตะกี้
อืม
ข้าวมันใส่อันรถปั่นมันบ่คือใส่กำลังคนตีแหละมันเหนียว
ถ้าเมื่อก่อนว่าแป๊บเดียวเขาฟาดเอาก็ต้องแบบเอาหลุดง่ายหน่อยเพราะถ้าไม่งั้นเหนื่อยเด้คนฟาดนะ
เออเอา โอ้คันแนวนี้เขาบ่เอาเด้
ครับ
มันตีบ่หลุด
เนาะ
เออมันเหนียว อันนี้มันต้องเปลี่ยน
เมื่อก่อนกะว่าเขาบางทีเขาเกี่ยวเสร็จ วันเดียวเขาก็มัดเลยเขาฟาดเลยว่าเขาไม่ได้ไว้เพราะว่ามันกลัวมันกรอบแรงมันตก
โดย แม่นอันนั้นเขาเขาเอิ้นข้าวข้าวพันธุ์แพแต่กี้นะ
ครับเพราะ
ตีบาดเดียวก็หล่นหมดแล้วได้
นั่นแหละ
อันนี้โอ้ยตีสิบบาทก็ยังบ่หล่น
ยังของแท้อยู่
โอ้ย
อ่ะเขามาช่วยเราแล้ว
แดดบ่
แดดมาแล้ว
แดดมาช่วยแล้ว
ครับ
เขาไปตัดมันเหยียบพัดผ้ามันมันหักไว้บ่อยก่อนเขา
แหมพี่โน่บอกให้เอาดากขึ้น นอนทุกอันเลยตั้งแต่มานะ
อืม อืม
บ้าบานี่ เจ้าจะสลีปแต่เช้าเลยบอก
อ่า
บ้าบักนี่
อืม นอนคู่อันเลยเนาะ
เออสลีปมาทุกอันเลยนะเจ้านี่
เออบอกให้ตั้งก็ไม่ตั้งเลย มีแต่สลบมาเลย
มันหิวนอนเนี่ยเปล่า
แสดงว่าของไม่แข็งนั่นนี่ไม่ได้เรื่องเลยพี่โน่นะ
อ่า
ไม่ลุงมันหิวนอนไงลุง
เออ
มันบอกว่านอนยังไม่ตื่นเลย มันบอกว่าไปชี้ดาควายกันค่อยตื่น
น่าเขาไม่แข็งเหรอพี่โน่ไม่ตั้งให้ตั้งไม่ตั้งเลย
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวเลย
หิวนอนบ่เฮ้ย
หิวนอนบ่
ยังบ่ได้แอดมาอยู่
ขำๆพี่น้องเอ้ยแก้เครียดแก้เครียด
โดย คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
ครับจะได้ มันจะได้ไม่เหนื่อยนะ
แม่น
เดี๋ยวแผลนี้ให้แดดมันลงหน่อยให้ลมมันเข้ามันจะได้แห้งไว
แห้งไวลงเลยคันลมนะ แดดนะไม่ได้สู่ลมได้ เว้นบ่ลมเนาะแขนขาเฮายังแตก
ครับ
แดดมันบ่ได้แตกได้
แดดมันทำให้กรอบเฉยๆนะ
เออ
แต่ถ้าลมมันช่วยให้มันแห้ง
เออมันแห้งลมนะแห้งแดดนะมันกรอบ
แดดแค่ทำให้ช่วยกรอบเฉยๆให้มันอย่าให้มัน
โดย
นั่นเฉยๆ
กรอบมันไม่หล่นแล้วนะ
ครับ
บ่ล้นดอกข้าวเฮามันเหนียว
เป็นสมัยพ่ออยู่ไม่ได้นั่นนี่ ทำให้เป๊ะๆโดนนั่น
แฮมชื่อใคร
น่าเสียดายเก็บข้าวไม่หมดยังโดนเลย วันนั้นป้านอนว่าเหลือมัดหนึ่งนะ
แม่ลุงใบในตู้เย็นนะลุง
บ่หมดจักเทื่อดอก
เออไอ้นาที่หน้าเถียงน่ะ
โดย
นี่พวกหัวหน้าเขาเก็บบ้างเหลือมัดใหญ่เลยเจนอนว่าเหลือมัดใหญ่เลย
เหลือของแท้เลย
ทำให้เป็ดวันนั้นน่ะ
ลุงใบในตู้น่ะ ใบในตู้น่ะ
เอามาแล้วผมกินแล้ว เมื่อวานหาไม่เจอ เมื่อวานก็เอาไปไว้กับช่องผักข้างล่างเอาเห็ดทับไว้
อืม
เจ๊งเลยเรา
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลยเมื่อวานน่ะงานงอกเลย
ไม่ลุงไม่กินใบก็กินต้มมันนะ
ต้มมันเมาดิ
มันก็เหมือนกัน
ไม่ต้มมันเมากว่า
แต่ใบมันไม่เมา
กว่าใบสด
โอ้โหหน้ามาเลยเด้อ
นั่นนั่นนั่นหัวหน้ามาแล้ว
โหหน้างัว
เฮ้ย
แล่นแซวๆ
มันรีบๆเลยบ่
เออ ไอ้เทพเป็นคนไล่มา
อ่าเจ๊เทพมาแล้ว
โหหน้ามาแล้ว ปูนรถเขาจนได้จอดให้คือของของแท้ของงัวเฮา
นั่น
รถใหญ่จนได้ยอมจอดให้
ธรรมดาที่ไหน
<laughs>
ยืนสไลด์หัวไปก่อนนะ
เออ
เขาหลบสาวเทพแล้วหลบใครกันแน่
ลบงัวแหล้ว
อ๋อนึกว่าหลบสาวเทพ ว่าโอ้ตัวอะไรนี่ <laughs> ยาสาวเทพเหรอ ยาสาวเทพกินตับเขาเปล่า
จอดเสร็จแล้วก็วิ่งเลยดิ
เนี่ย
เดี๋ยวไอ้ ไอ้เอ้ยกินตับเรา
บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่บุฟเฟ่
อืมอยากตัวใดอยากมองได้กินโลด
ได้แต่ไปกินอย่าไปกินข้าวเขา
กินแล้วกินโตได้บอก
เออห้ามกินข้าวก็พอ
แต่ข้ามไปฝั่งนู้นงานงอก
เออห้ามกินข้าวเขาเจ้าก็พอ ข้าวเจ้าของก็ให้บ่ให้กินคือกัน
กินหยาพอ
โอ้กินแต่หญ้า
ว่ามันคิ้วตีว่ามันคิ้ว กำลังสิคิ้วเอง
นั่นแหละ
คลิปนี้ก็
ผูกแต่พวกนั้นไว้อะเอ้ยพวกตัวเดินน่ะพวกตัวแม่มันน่ะ
ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มันจะได้ ไปเหมือนเดิม ถ้าไม่งั้นไม่ได้นะ วนอยู่นี่แหละ
จับมันขึ้นมาอ่ะ